ที่เป็นเองตามธรรมชาติ ก็ไม่ใช่น้อย คือมากอยู่เหมือนกัน คือเมื่อเราตั้งใจจะรู้อะไรจะเห็นอะไรจะเข้าใจอะไร หรือจะเพ่ง ไปที่สิ่งใด มันก็เป็นไปได้โดยธรรมชาติ ส่วนหนึ่งหรือขั้นตอนหนึ่ง ต่อเมื่อมันไม่พอ เราจึงจะต้องทำเพิ่มเติมโดยวิธีที่ทำสมาธิ หรือบางทีตามธรรมชาติมันมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ มันเป็นไปในทางอื่นที่ตรงกันข้าม เราก็ต้องทำสมาธิ ให้มันมีจิตชนิดที่เป็นสมาธิสำหรับจะ ดู หรือส่อง ลงไปที่ธรรมะ สิ่งที่เรียกว่าสมาธินี้เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะฝึกฝน ให้มากที่สุด ตามที่จะมีได้ อาตมาอยากจะให้ท่านทั้งหลายสังเกตดู ว่าเมื่อเรา ต้องการสมาธิ ธรรมชาติก็มีให้ เช่นว่าเราจะ ขว้างก้อนหิน ให้ถูก สิ่งใดให้ถูกนกถูกปลาถูกคนถูกหัวคน เราก็ขว้างไป ถูกเพราะอำนาจของสมาธิตามธรรมชาติ หรือว่าเมื่อเด็กๆเขาจะเล่นหยอดหลุมทอยกอง เขาต้องการให้ เขาต้องการโยนให้มันลงลงหลุมก็ดี หรือเขาต้องการโยนให้มันกระทบกันก็ดี เขาก็กระทำได้โดยสมาธิที่มีอยู่ตามธรรมชาติซึ่งก็ไม่น้อยเลย นี่ทำไมไม่สนใจว่า ตามธรรมชาติก็มีสมาธิให้ อยู่แล้วไม่น้อยเลย ถ้าไม่พอ <laughs> ก็ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมให้มันพอ อย่าไปเข้าใจเสียว่า เป็นเรื่องเหลือวิสัย ที่จริงมันเป็นเรื่องอยู่ในวิสัย เพราะว่าธรรมชาติก็ต้องการให้มี และมันก็ได้ให้มาแล้วด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะควบคุมอะไรไม่ได้ในการเคลื่อนไหวของร่างกาย เราก็จะเหยียบจะย่างลงไป ที่เราควรจะเหยียบจะย่างไม่ได้มันก็ผิดผิดพลาดพลาดไปหมด นี่เราควรจะรู้จักธรรมชาติในส่วนนี้ แล้วก็ปรับปรุงมันให้ดี จะใช้คำศัพท์ศัพท์แสงแสงก็ได้ว่า โดยสัญชาตญาณ ของสิ่งที่มีชีวิต มันก็มีความเป็นสมาธิมาแล้วตามสมควร แก่การที่จะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้ามาอย่างนั้นมันมีชีวิตอยู่ไม่ได้ มันทำอะไรไม่ถูกเป้าหมายไปเสียหมด สัตว์เดรัจฉานก็มี มันมีความมุ่งมั่น มันจะทำอะไรมันจะขบจะกัดอะไรมันจะพุ่งตัวไปทางไหนมันก็มีลักษณะอันนี้ เท่าที่จำเป็นที่มันจะต้องมีเพื่อเป็นไปได้ แต่มนุษย์เรามันมากกว่านั้นจะเอาเพียงเท่านั้นมันไม่พอ เพราะว่ามันยังมีเรื่องละเอียดลึกซึ้งสุขุมกว่าธรรมดา ที่จะต้อง เข้าถึง คือความลับของธรรมชาติ ในทางจิตทางใจที่มันละเอียดลึกซึ้งสุขุม เช่นสิ่งที่เรียกว่ากิเลส นี่ มันเป็นของละเอียด สุขุมเหลือประมาณ ยากที่จะจับตัวมันได้ จึงต้องมีจิต ชนิด ที่ดี คือเป็นจิตที่เป็นสมาธิแล้ว รู้จักมัน รู้จักถึงต้นเหตุของมัน รู้จักถึงวิธีทำลายต้นเหตุนั้นๆเสีย โดยหลักแห่งอริยสัจทั้งสี่ประการ นั่นเอง ความทุกข์เป็นอย่างไร มันก็มีชั้นหยาบชั้นกลางชั้นละเอียด คนโง่ ไม่สามารถจะมองเห็นความทุกข์ชั้นละเอียด แล้วจะสำคัญผิดเป็นความไม่ทุกข์ หรือเป็นความสุขไปเสียก็มี นี่ความทุกข์ยังเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ยาก ถ้ามันเป็นเรื่องเจ็บปวดตามธรรมดาที่เนื้อที่หนังมันก็เห็นได้ง่าย แต่เดี๋ยวนี้ความทุกข์มันยังมีชนิดที่ละเอียดไปกว่านั้น ที่มันทรมานจิตใจ แล้วก็ไม่แสดงให้เห็นว่ามันอยู่ที่ตรงไหน หรือเผาไหม้กันอย่างไร ซึ่งคนในโลกนี้ ปัจจุบันนี้ กำลังเป็นกันมากที่สุด อาตมาได้ประสบมาด้วยตนเอง เมื่อจะอธิบายธรรมะ ในพระพุทธศาสนานี้แก่คนที่ไม่เคยศึกษามาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในชาวต่างประเทศ ซึ่งเขาไม่เคยศึกษาพุทธศาสนามาก่อน เป็นคนธรรมดาสามัญ อย่างวิสัยโลก คนเหล่านี้ ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความทุกข์ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหา เขาไม่มีความทุกข์ เราจะไปบอกเขาเรื่องวิธีดับทุกข์เราก็บ้าเอง เพราะว่าเขาไม่มีความทุกข์ เราไปบอกเขาว่า เรามีวิธีดับทุกข์ มันก็ไม่ถูกฝาถูกตัว นั่นเราจึงสอนพุทธศาสนาแก่คนพวกนี้ไม่ได้ เราจะสอนได้ก็เฉพาะแต่ผู้ที่มีความรู้ว่าความทุกข์มีอยู่ ผู้ที่รู้สึกว่าความทุกข์มีอยู่ เราจะสอนให้เขาเห็นว่ามัน เป็นอย่างไรมันเกิดมาจากอะไร ถ้าเขารู้สึกว่าไม่มีความทุกข์เลย แล้วทำมาเรียนพุทธศาสนาทำไมเมื่อคุณไม่มีความทุกข์ เขาก็บอกว่าอยากจะเรียนความรู้มากๆอยากจะมีความรู้มากๆในโลกนี้ มันมีอะไรบ้าง เป็นความรู้รอบตัวก็ว่าอย่างนี้ หรือบางทีก็จะเรียนสำหรับไปสอน ผู้อื่น เป็นอาชีพ เลี้ยงชีวิต ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่ถึงเรื่อง ของ พระธรรมไม่ถึงเรื่องของพระศาสนา มันเป็นวิชาความรู้ทั่วๆไปเป็นความรู้ท่องจำเป็นความรู้คิดคิดนึกนึก พูดให้ได้แปลกๆก็แล้วกัน นี่การเผยแผ่พุทธศาสนาไม่สำเร็จ เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่มีความทุกข์ ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ ทีนี้มาดูในพุทธบริษัทเรา ก็ระวังให้ดี มันจะเหมือนกันนั่นแหละ ผู้ที่เป็นพุทธบริษัท ประกาศตัวเป็นพุทธบริษัทอยู่ในบ้านในเมืองของพุทธบริษัทเช่นประเทศไทย ก็มีคนเป็นอันมากที่ไม่รู้สึกเป็นทุกข์ แล้วกำลังชอบสิ่งที่เป็นทุกข์ ไปทำในสิ่งที่เป็นทุกข์หรือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ทั่วๆไป พวกนี้ก็สอนยาก ไม่อาจจะเข้าใจได้ มันจึงต้องตั้งต้นกันใหม่ ให้รู้จัก สังเกต ความทุกข์ คำว่าความทุกข์นี่มันก็ อธิบายยากเหมือนกัน เขาจะมักจะเห็นแต่เรื่องเจ็บปวดปรากฏชัดๆในความทุกข์อันละเอียดซ่อนเร้นนี่มันไม่ไม่เห็น นั่นคำว่าความทุกข์มันมีความหมายชั้นละเอียดที่ไม่หมายถึงความเจ็บปวด แต่หมายถึงความไม่ผาสุกไม่เป็นผาสุกเป็นการรบกวนไม่มีความสงบสุข เพียงเท่านี้ก็จะเรียกว่าความทุกข์ คนที่จิตใจมันหยาบมันกระด้างมันก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์มันก็ไม่สนใจ ก็เลยไม่เข้าใจไอ้คำว่าความทุกข์ ที่เราจะไปสอนเขาว่ามันมาจากความยึดมั่นในเบญจขันธ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ยิ่งไม่เข้าใจ เพราะตัวความทุกข์มันก็ไม่เป็นที่เข้าใจเสียแล้วเหตุของความทุกข์ก็ไม่เข้าใจ ในบาลีบางแห่งมีคำของ